การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเร็ววันนี้ คือเรื่องอะไรคะ โอ้ The Hierophant โอ้มากับคุณงามความดีมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การเปลี่ยนแปลงไปในเวลาที่เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณ เคยอธิษฐานมาก่อน หรือว่าตั้งใจไว้มาก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ The Hierophant นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นครั้งใหญ่จริงๆนะ ชีวิตคุณจะ โอ้โห จะดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องความสบายใจนะคะ อะไรก็แล้วแต่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยความสุขความสบายใจ ความสงบร่มเย็น อัศวินถือไม้เท้านะคะ โอ้โห 9ถ้วย การเปลี่ยนแปลงความสบายใจ ขออีก 2 ใบ 7ไม้เท้า และพลังงานใต้ไพ่นะคะ The Fool การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณน่ะ เปลี่ยนแปลงด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยคุณงามความดี ด้วยบุญที่คุณสร้างสมมานะคะ คุณจะได้ออกจากวังวนแห่งความทุกข์ ออกจาก อะไรที่คุณไม่ชอบใจ นะคะ ชีวิตคุณจะสุขสบายขึ้นมากๆ เนี่ย สุขกายสบายใจนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันแล้วแต่ว่า แต่ละคนมีความตั้งใจยังไงนะคะ เพราะว่า The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ตัวแปรเลยนะ คุณตั้งใจอะไร คุณอธิษฐานอะไร คุณสร้างบุญสร้างกุศลหรือมีเหตุปัจจัยในชีวิตอะไรนะคะ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนต้องการที่จะเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานขยับขยายงาน เริ่มงานนะคะ มีการ take action มีการลงมือทำ จะนำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับคุณ เนี่ยอัศวินถือไม้เท้ากับ7ไม้เท้านะคะ ก็คือคุณ พยายามเร่งบุญเร่งกุศล คือคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงและได้ลงมือทำสิ่งนี้อย่างสุดหัวใจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสุขกายสบายใจการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันเหมือนคุณได้เดินออกจากสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ สิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิตเลย 9ถ้วย คุณจะกลับมาที่ฐานทัพของตัวเอง ฐานทัพของตัวเองคือความสุขกายสบายใจ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาเผื่อแผ่ถึงคนอื่นด้วย เวลาทำคุณทำคนเดียวค่ะ แม้คุณจะเหน็ดเหนื่อย คุณแทบจะไม่ปริปากบอกใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แต่พอมันมีความสำเร็จขึ้นมาเรื่องนี้ขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมา คุณกลับเผื่อแผ่สิ่งนี้ไปให้กับ ผู้คนรอบตัวรอบข้างของคุณด้วยนะคะ และที่สำคัญคือ3ดาบ ความทุกข์ความกังวลใจ ความรักไม่ดี ความรัก toxic ชีวิตลำบากยากเข็ญกำลังจะมลายหายสิ้นไปค่ะ คุณจะได้ออกจากสภาวะนี้ สภาวะแห่งความทุกข์ระทม สภาวะแห่งความทุกข์ใจ สภาวะแห่งความกังวลดำดิ่งในสิ่งที่คุณติดอยู่มานานนะคะสามดาบเนาะ ความผิดหวังจะไม่มีกับคุณอีกแล้ว ต่อไปนะคะ จะมีแต่ความสุขความสมหวัง ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอิสระ The Fool นะคะ The Fool ก็คือเนี่ยออกจากความทุกข์ กลายเป็นคนที่อิสระ กลายเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ โดยที่คนอื่นไม่ได้เดือดร้อนนะคะ พร้อมบุกพร้อมสู้ พร้อมลุย โดยไม่ได้เกรงกลัวอุปสรรคอันตรายใดๆ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ผ่านสิ่งที่มันเลวร้าย สิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นทุกข์ สิ่งที่บางคนเนี่ยผ่านความเป็นความตายมา ฉะนั้นมันเหมือนว่าชีวิตหลังจากนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ การเปลี่ยนแปลงอันใกล้นี้เนี่ย มันเหมือนคุณได้รับชีวิตใหม่ คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่กลัว คุณจะใช้ชีวิตแบบอิสระ คุณจะใช้ชีวิตแบบรู้คุณค่าในชีวิต รู้คุณค่าในตัวเองอะค่ะ บางคนได้ออกท่องเที่ยว บางคนได้ไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่น บางคนถึงกับต่างชาติเลยนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เลย พร้อมออกเดินทาง พร้อมบุก พร้อมลุย บางคนกลายเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับสายลุย เกี่ยวกับสายท่องเที่ยว มันเกี่ยวกับงานท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับงานมากๆ แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เดินออกมา ได้จากออกมา จากสิ่งที่เป็นทุกข์ จากสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันติดอยู่มานานนะคะ หลังจากนี้ไปนะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความสบายใจค่ะ ชีวิตอิสระ ชีวิตที่มีแต่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟู มีแต่ความสุข ความเจริญ ความสบายใจในชีวิต เพราะว่ามากับไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ The Hierophant ที่จะอำนวยอวยพรประทานพรให้กับคุณ ให้กับชีวิตคุณมีแต่ความสุขความเจริญ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภาพรวมใหญ่ของชีวิตคุณนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ การเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรง ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดไปค่ะ